ปู่ครับ
โอ้โหอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องนี่ถ้าแกจะร้องไห้เลยนะอย่าเอาขี้มูกมาเช็ดเสื้อปู่นะเว้ยเดี๋ยวปู่หมดรอ เออ อ่ะเนี่ยคราวนี้เป็นไรล่ะใครทำอะไรมาอีกคราวนี้
ปู่ครับ อาคิดเขาพยายามจะฆ่าผมครับ อาเขา อาเขา เป็นคนฆ่าปู่ด้วย ปู่รู้ใช่ไหม
อืม รู้สิ
ปู่ครับ ผมต้องรีบกลับไปแล้วครับ นอกจากผมแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆเลยครับ
แหมแกรีบมาก็จะรีบไปเลยนะ ไม่คิดจะคุยกับคนแก่บ้างเลยเหรอ คนแก่ก็เหงาเป็นนะเว้ย
โอ้ยปู่อย่ามาล้อเล่นตอนนี้สิครับ
แกจะรีบไปไหนใจเย็นๆ ปู่มีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟัง
โอ้ย not now ครับปู่ปู่จะมาเล่าให้ตอนนี้ครับ
เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้คุยกัน โฮม ปู่อยากให้แกเข้าใจสมคิดนะ รวมถึงเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างปู่กับสมคิดด้วย
ปู่ช่วยโฮมไม่ได้จริงๆหรอ
โฮมก็รู้ปู่ตายมานานแล้ว ไม่มีอะไรที่ปู่จะทำได้อีกต่อไป ต่อไปนี้มันก็เป็นเรื่องราวของคนเป็นที่จะทำการจัดการกันเอง
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมครับปู่
ปู่อยู่กับโฮมเสมอ ในนี้
โอ๊ยปู่ โอ้ย หัว
<laughs> ถึงโฮมจะไม่ได้เจอปู่แล้ว แต่โฮมก็มีคนที่เรียกว่าครอบครัวแล้วนะอืมเดินทางปลอดภัยนะไปได้แล้ว
อืม
<laughs>